สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงคั่วปลาดุก ใส่บักแฟง ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ผักอีตู่หอมๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ ต้นหอม ผักชี ตะไคร้ ข่า ข้าวคั่ว ผงชูรส คะน้อหมู เกลือ บักแฟง แล้วก็ปลาดุกสดเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักแฟงมาปอกเปลือกเตรียมไว้ สำหรับบักแฟงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นบักแฟงอ่อน แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหน่วยหนึ่ง การปอกเปลือกนี่แม่อันดาก็สิใส่มีดสองคมเนาะค่ะ มันจะได้ปอกง่าย หลังจากที่เฮาปอกเปลือกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็จะผ่าครึ่งบักแฟง แล้วเฮาก็สิแบ่งให้มันเป็นสี่ชิ้นต่อหน่วยหนึ่ง หลังจากที่แม่อันดาผ่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการ สำหรับการหั่นนี่แม่อันดาก็สิหั่นแค่พอดีเนาะค่ะ คันแม่นว่าเฮาหั่นบางหลาย บัดยามเฮาแกงไปมันก็จะเละเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข่ามาหั่นเตรียมไว้ สำหรับข่าที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งหัว ข่าที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นข่าเหลืองคือเก่า การหั่นนี่แม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ มันจะได้ตำแหลกง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาหั่นเตรียมไว้ สำหรับตะไคร้ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองต้น หลังจากที่เฮาหั่นข่ากับตะไคร้ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาผักชีมาหั่นเตรียมไว้ สำหรับผักชีนี่แม่อันดาก็สิหั่นส่วนรากแยกออกไว้ต่างหากเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอม สำหรับต้นหอมมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดมัดหนึ่ง แม่อันดาก็ซื้อมาในราคาห้าบาท แล้วต่อไปเฮาก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้ สำหรับใบนางรักที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณกำหนึ่ง หลังจากที่เฮาเตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปตำพริกแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยกระเทียม แล้วก็รากผักชี หั่นใส่ลงไปในโครก แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมของเฮาแหลกแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิหั่นหอมแดงที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับหอมแดงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดห้าหัว แล้วก็ตามด้วยข่ากับตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก นี่ค่ะพี่น้องพริกแกงที่เฮาตำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ หลังจากนั้นเราก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปจักหน่อยนึง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาพริกแกงที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิคั่วให้มันพอหอม พอแต่ว่าเราคั่วพริกแกงเริ่มหอมจักหน่อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาคะน้อหมูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับคะน้อหมูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองก้อน หลังจากนั้นเราก็สิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยนึง พอแต่ว่าพริกแกงของเราเริ่มหอมได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาปลาดุกที่เราหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปลาดุกที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณแปดขีด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคั่วต่อไปอีกจักหน่อยนึง แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักแฟงที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป สำหรับบักแฟงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นบักแฟงอ่อน แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหน่วยนึง แล้วแม่อันดาก็สิคั่วต่อไปอีกให้มันพอสุก พอแต่ว่าปลาดุกของเราเริ่มสุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า สำหรับน้ำเปล่ามื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณลิตรนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ใบนางรักหรือว่าผักอีตูที่เราเด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอมกับผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ